ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับ ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมานะครับ ผมเล่าให้ฟังว่าเราได้มีมะนาวพันธุ์ใหม่ คือพันธุ์พิจิตรสอง ซึ่งทางกรมวิชาการเกษตรได้ให้การรับรองไปเมื่อเดือน สิงหาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะ อันนี้ก็เป็นที่รู้อยู่ว่าปกติเวลาเราปลูกมะนาวเนี่ย โรคสำคัญ ปัญหาสำคัญของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมะนาว ก็คือการระบาดของโรคแคนเคอร์ นะซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Xanthomonas นะครับ Xanthomonas camplexis citri นะครับ โดยเชื้อสาเหตุของโรคแคนเคอร์ ที่พบในประเทศไทยเนี่ยนะ ก็มักจะเป็นกับมะนาวพื้นเมืองมะนาวแป้น แล้วก็ความอ่อนแอต่อโรคเนี่ย ก็ทำให้ คุณภาพผลผลิตก็ลดลงต้นก็โทรม นะแต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่ไม่มีทางแก้นะครับใครปลูกมะนาวพันธุ์อื่นอยู่ เราก็เอาสารป้องกันกำจัด อย่างกรณีถ้าเป็นแคนเคอร์นั้น เรามักจะ ป้องกันกำจัดโดยการที่ ใช้พวก สารพวก copper นะฮะ อย่างพวกไตรเบสบูเนี่ยฉีดพ่นป้องกันไว้ นะแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นโรคขึ้นแล้วเราก็ต้องเอาสารป้องกันกำจัดแบคทีเรียอย่างพวกแบคทรอลอย่างนี้นะฮะในการฉีดพ่นป้องกันกำจัดไม่ให้โรคมันแพร่ระบาดกันต่อไปนะฮะ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทีนี้วิธีการที่จะให้ได้มาเนี่ยนะ นะซึ่ง มะนาว พิจิตรสองเนี่ยนะครับ เขาฉายรังสีครับ คือตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เขานำเอาต้น มะนาวพันธุ์พิจิตรหนึ่ง อายุสามเดือนสามเดือนหลังจากเสียบยอด ไปฉายรังสีแกมมา นะแบบที่เรียกว่าโครนิกอันนี้ก็เป็นเชิงวิชาการหน่อยนะ ปริมาณรังสีห้าระดับครับ ที่ศูนย์ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบเกรอันนี้เป็นหน่วยวัดนะ จำนวนสิบต้น ต่อหนึ่งระดับรังสี ที่ศูนย์นิวเคลียร์ เทคโนโลยีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็ปลูกต้นมะนาวที่ได้รับรังสีทั้ง สี่ระดับ นะทั้งสี่ระดับ นะที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตร แล้วใช้วิธีการตัดกิ่ง แบบ cutting back เพื่อ เมื่อเริ่มให้ผลผลิตตรวจสอบคุณภาพและก็คัดเลือกสายต้นมะนาวที่มีเมล็ดน้อย ก็ ที่ปริมาณรังสีสองร้อยห้าสิบเกรก็ได้สายต้น อาร์ หนึ่ง สี่ ห้าสาม พอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขาก็ทำการฉายรังสีซ้ำนะ ฉายไปที่ต้น อาร์ หนึ่ง สี่ ห้าสาม เพื่อให้ได้คุณภาพผลผลิตตามที่ต้องการ นะ แล้วโดยขยายพันธุ์มะนาวแป้นพิจิตรหนึ่งสายต้น อาร์ หนึ่ง สี่ ห้าสาม ด้วยวิธีการตอนกิ่ง หลังจากนั้น เกิดรากก็นำไปชำในถุงพลาสติก สี่คูณหก ดูแลรักษาในโรงเรือนหลังปลูกหนึ่งเดือนก็คัดเลือกต้นกล้าที่สมบูรณ์แข็งแรง จำนวนอีกห้าสิบต้น ไปฉายรังสีแกมมาแบบโครนิก ที่ปริมาณรังสีที่ศูนย์ ศูนย์นี่ก็เป็นควบคุมนะไม่คือไม่ไม่ฉายเลยว่างั้นเถอะ ที่หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม สองร้อยหก สองร้อยสี่สิบห้าเกร จำนวนสิบต้น นะ ต่อระดับรังสี ที่ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์เทคโนโลยีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง ห้าสิบหก ก็นำเอาต้น มะนาวที่ได้รับการปริมาณรังสีแต่ละต้นมาปลูกครับ ปลูกคัดเลือกจำนวน ห้าสิบ ต้น ที่ศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรพิจิตร นะฮะ แล้วก็ปล่อยให้กิ่งด้านล่างเจริญเติบโต ประมาณห้าตาตัดยอดอะไรตาตามวิธีการเข้าไปอะนะ จนที่สุดนะครับ นะกิ่งที่ ระดับรังสี ซึ่งมีจำนวนกิ่งที่ให้ผลผลิต สองร้อยสี่สิบเก้า กิ่งนะเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สายต้นทำการคัดเลือกซ้ำ นะโดย การตรวจสอบคุณภาพของผลผลิตแต่ละสายต้น นะครับเสร็จแล้วก็ จนกระทั่ง มีการประเมินพันธุ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง ห้าสิบหก ตามที่ว่า นะคัดเลือกพันธุ์ ประเมินพันธุ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หกสิบเอ็ด นะปลูกอีก นะครับแล้วก็เอาไป สองพันห้าร้อย แล้วก็ไปฉายรังสีอีก นะครับฉายไปตามขั้นตอนกระบวนการต่างๆนะจนกระทั่ง ในที่สุดเนี่ย ก็ได้ มะนาว พันธุ์ พิจิตรสองออกมารายละเอียดมันมีเยอะนะครับ ว่าฉายรังสีไป จำนวนปริมาณรังสีสองร้อยสี่สิบห้าเกรสี่สายต้นสองร้อยหกเกรหกต้นหนึ่งร้อยห้าสิบสามเกรอีกห้าต้นหนึ่งร้อยแปดเกรอีกห้าสายต้น สองร้อยห้าสิบเกรอีก นะสี่ต้นเสร็จแล้วก็ โดยใช้มะนาวพันธุ์ พิจิตรหนึ่งเป็นตัวเปรียบเทียบ นะครับแล้วก็ ที่สุด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ปลูกทดสอบสายต้นมะนาว นะที่มีเมล็ดน้อยและไม่มีเมล็ดโดยวางแผนปลูกตามกรรมวิธีจนกระทั่ง วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้ชื่อมะนาวพันธุ์นี้ว่ามะนาวพันธุ์กวกพิจิตรสอง กวกก็กรมวิชาการเกษตรนั่นแหละ นะ ลาม ดี โอ เอ พิจิตรสองนะเขียนเป็นภาษาฝรั่งอย่างนั้น นะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ก็ดำเนินงานอยู่ที่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตรนะรายละเอียดนั้นผมก็ได้เรียนให้ท่านทราบไปแล้วว่าข้อดีของเขา ก็คือว่า มีการเจริญเติบโตเร็ว นะเริ่มให้ผลผลิตเมื่อ แปดถึงสิบสอง เดือน นะครับจำนวนเมล็ดต่อผล หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เมล็ดว่าไงเมล็ดน้อย เทียบกับพิจิตรหนึ่งนั้นมีตั้ง ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นะโดยเฉลี่ยนะ ความหนาของเปลือกก็ บางกว่า นะครับผลผลิตเฉลี่ยก็ สูงกว่าพันธุ์แป้นรำไพถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่ออายุต้น สาม ปี พี่น้องครับ มะนาวนั้นเป็นสิ่งที่ ใครๆก็ ต้องใช้กันอยู่ ในชีวิตประจำวัน นะไม่ว่าจะกินอะไรเราก็ ต้องใช้ มะนาว นะฮะเป็น เครื่องเคียงไม่ว่าจะใส่น้ำปลาก็ต้องบีบมะนาว นะทำน้ำปลาพริกก็ต้องมีมะนาว แม้แล้วถ้ายิ่ง เราทำมะนาว นะครับในช่วงแล้งได้ นะมะนาวก็จะยิ่งมีราคาแพง นะเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าธรรมชาติมะนาวเวลาที่เขาจะแตกดอกออกมานั้น มันจะต้องมีการกักน้ำ นะครับและทุกครั้งที่มะนาวผลิใบอ่อนออกมาเนี่ยก็จะพาดอกออกมาด้วย เคยมีการศึกษาถึงขนาดว่า ดอกที่มีคุณภาพดีเนี่ยนะ คือดอกที่ออกมาที่ปลายกิ่ง อันนี้ก็ต้องบอกไว้เผื่อว่าแฟนรายการบางท่าน อาจจะมีการคัดเลือก นะอาจจะมีการคัดเลือก อ ดอกหรือว่าอาจจะต้องมีการตัดแต่งดอกในกรณีที่มันติดเยอะ ว่าดอกไหนเราจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้ แต่ว่าปัญหาของการปลูกมะนาวมันไม่ได้มีแค่โรคแคนเกอร์นะแต่แคนเกอร์มันเป็นโรคประจำที่เป็นบ่อย มันยังมีโรคเมลาโนส มันยังมีโรครากเน่าโคนเน่า นะครับ ที่เราเห็นผิวเป็นคราบสีน้ำตาลนั่นนะเมลาโนสอันนี้ก็ต้องป้องกันกำจัดด้วยการเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อราอย่างเทรนนิวส์ฉีดพ่นป้องกันไว้ นะฮะ เพราะฉะนั้น เรื่องโรคแมลงศัตรูมะนาวนั้นเราค่อยหาโอกาสคุยกัน ในโอกาสต่อไปนะฮะวันนี้แนะนำให้รู้จัก และเมื่อรู้แล้วใครสนใจก็ต้องไปติดต่อกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร พิจิตรนะฮะ ก็ ขอบคุณนักวิจัยทุกท่าน ที่กรุณาวิจัยจนได้พันธุ์มะนาวดีๆมาให้เราได้ปลูกกันนะครับ
ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ at sign บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร